เหลี่ยมสวยมากๆเลยนะทุกคนเห็นชัดกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยใครวะ
ไม่นะลุง
เฮ้ย ใคร
บริวารที่ข้าปลุกเสกขึ้นมาเพื่อไม่
เนี่ยนะ
มีนามว่ากุมาร
เขาชื่ออะไรอ่ะ
กุมารเป็นกุมาร กุมารเป็น
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะ ในวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปหาพ่อของเจ้าเปียกนะครับ ผมไม่รู้ว่าวันนี้เขามีธุระอะไรนะเมื่อวานผมให้น้องผมมาส่งเปียกที่นี่ เขาบอกว่าถ้าแดงหายไข้ดีแล้วให้มาหาเขาที่นี่ มาหาเขาช่วงเย็นช่วงที่แบบว่าช่วง ช่วงเย็นอะทุกคน ก็คือช่วงนี้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เย็นมากๆมากๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอ เขาหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกผมมาเนี่ยเหตุดีหรือว่าเหตุร้ายนะครับทุกคนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆเขาก็เรียกผมมาแล้วผมก็ต้องมานะครับทุกคนในวันนี้ผมเดินทางมาคนเดียวนะครับ เดินทางมาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบเดินทางไปด้านล่างนู้นกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ ว้าวที่นี้ก็ ที่นี่นะครับน้ำแห้งมากๆเลยนะครับป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าน้ำ ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับน้ำเนี่ยแห้งเป็นว่าเล่นเลยนะครับดู แต่ว่าบวกกับสภาพอากาศนะครับป่าถือว่าดี กว่าช่วงหน้าแล้งเยอะเลยนะครับแล้วก็ลูกไทรก็ออกแล้วนะครับนี่ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเป็นต้นไทรนะครับ ต้นไทรขนาดยักษ์เลยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีพวกผึ้งพวกอะไรมาเกาะกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ อืมหายไปหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ว้าว ต้นใหญ่มาก สภาพป่าถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ โอ้แต่น้ำเนี่ย เหลือจะเชื่อนะแห้งจนโอ้โหเห็นทรายเลยอะ ลูกอะไรไม่รู้นะครับ กินไม่ได้นะ ทุกคน ไม่ได้มาที่นี่ นานพอสมควรเหมือนกันแล้วนะครับที่นี่ โอ้แต่น้ำบ่อนี้เนี่ย จุดอื่นแห้งกันไปหมดแล้วนะแต่บ่อนี้บอกตรงๆไม่เคยแห้งเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่านะครับเหล่า ต้นไม้แล้วก็พวกหินพวกอะไรเยอะนะครับ นี่ต้นไม้ความชื้นมันคุมนะครับทำให้เขา ไม่ไม่เกิดน้ำแห้งนะครับ นี่ดูรากต้นไม้ต้นนี้นะครับที่คุมอยู่ โอ้ต้นใหญ่มากๆเลย นี่เห็นไหม แค่รากของเขาเนี่ยก็ โอบเราเนี่ยโอบโอบไม่ได้แล้วนะทุกคนเห็นไหม โอ้ใหญ่มาก แค่รากนะเนี่ย ทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับก่อนไปดูพ่อของเปียงนะครับ ผมคิดว่าเขาก็คงไม่ประสงค์ร้ายกับผมหรอกนะครับ สถานที่ที่นี่มหัศจรรย์อยู่นะทุกคน ก็ขอโทษจริงๆทุกคนเมื่อวานผมให้น้องผมมาแทน โหป่วยเกือบ เกือบอาทิตย์นะครับบางทีผมก็ต้องฝืนมานะครับ นี่ จุดนี้มีแต่สิ่งแปลกๆนะครับใน น้ำสายสายนี้นะครับ ดูกันได้เลยโอ้แห้งขนาดนี้เลยน้ำ โอ้ แห้งไม่เหลืออะไรเลยแล้วดูครับ รางรางไม้ธรรมชาติจริงๆเลยนะตรงนี้ โอ้นี่รางรางไม้เกาะโคตรดีเลยนะครับ ดูครับ ธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ไป โอ้ไม้ยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลอง เหยียบเหยียบดูสักหน่อยนะครับ โอเค ถือว่ายังแข็งแรงนะครับ อีกสักที โอเคข้ามได้นะครับ ท่าน ท่านครับ อยู่ที่นี่หรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่าครับผมมาหาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆอยู่ อ้าวมาแล้ว สวัสดีครับผม
มาถึงแล้วเหรอ
มาถึงแล้วครับมาตามนัดเลยครับ ตามนัดเลยที่นัดกันไว้
ไม่
เชิญท่านนั่ง นั่งเลยครับ
รอด เองมาสองวันเหมือนกันแล้ว
โอ้ผมป่วยจริงๆผมไม่ไหวเลยอ่ะ
มีเรื่องที่อยากจะคุยมากมาย
เออ
แต่เองไม่อยู่ ข้าเลยไม่อยากจะพูดอะไรมาก
ได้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 ท่าน เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ผมหายป่วยผมก็รีบมาเลยแหละท่าน ไม่ไม่รีรอใจอะไรเลยแหละ
ตั้งแต่ที่เองเอาเปียกมาไว้ มีเรื่องอะไรมากมายก็ไม่รู้ เองรู้จักสมิงตัวหนึ่งไหม
รู้จักอะไรนะครับ
สมิงตัวหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ช่วงนี้มันออกอาละวาดมากเลย ข้าจึง
อืม
ให้คนมันดูแลเฝ้านี่เป็นประจำเลย
อืม
เพราะมันต้องการให้ไผ่ล้อมอยู่นะ
ต้องการเปียกเหรอ
เออ
จับเปียกเหรอ
เออจับเปียกอะ
อืม
ช่วงนี้ มันออกไปหากินคนมากมาย ชาวบ้านบริเวณแถวนี้ตายไปหมดเลย เหลืออีกไม่กี่หลัง ที่ยังรอด
ตายเลยเหรอ
เออน่ะสิว่ามันไปกินชาวบ้านฝั่งนู้นน่ะ มันไปออกอาละวาดหนักมาก
อืม
ข้าจึงอยากปรึกษาเอง
ผมไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเลยทีนี้ ที่เขาเรียกผมมาครั้งนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวลองคุยกับท่านให้เรียบร้อยกันดีกว่า ว่าไง
เราต้องหาวิธีจัดการมัน ถ้าตัวข้าคนเดียวข้าไม่ไหวหรอก พวกข้าก็แก่แล้ว
อืม
บริวารมัน บริวารข้าบอกไว้ ฤทธิ์อาคมมันแก่กล้ามาก มันได้กินคนหนุ่มสาวไปมากมาย ข้าจึงอยากจะขอร้อง ให้เองจัดการมัน
ที่ไหนอ่ะมันมาบริเวณไหนตรงไหนบ้าง คือปัจจัยหลักเลยมันต้องการตัวเปียกกับไผ่ล้อม
เออมันต้องการสองหนุ่มนี่ ถ้ามันได้กินสองหนุ่มนี่ ผู้มีบุญญาธิการ มัน มีพลัง เหนือธรรมชาติและไม่มีใครสามารถ เอามันลงอีกต่อไปได้ มันอยากเป็นนาย
อืม
ของทุกคน
แล้วทีนี้ผม แล้วผมจะเอามันอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ข้าก็ไม่รู้แล้ว แต่ข้าเผชิญหน้ากับมันคนตัวตัว ข้าคงตายฟรีแน่ๆ
อื ได้ครับเดี๋ยวผมจะลอง หาวิธีเอานะครับ โอเคนะครับ
ลูกศิษย์ของข้าก็ตายไปหนึ่งคน
ลูกศิษย์ท่านนะนะโดนด้วย
เออโดนอยู่วะ
แล้วก็ผมคนที่ผมรู้จักก็เสียชีวิตไปคนหนึ่ง เขาชื่อจันอ่ะ
เออ
เป็นลูกเป็นคนรู้จักกับท่านพราหมณ์ที่ผมรู้จัก ทีนี้เขาโดนเหมือนโดนสมิงอะผมเห็น พวกเครื่องในออกมาหมดเลย เห็นแล้วสยองเลย
บอกท่านพราหมณ์เองระวังตัวไว้ด้วยนะ ช่วงนี้มันอันตราย ตามป่าก็ยังโดนกินเลย เออ ข้ามีของดีใจเองด้วย
อะไรเหรอครับ
มันเป็น ของตระกูลของข้าสืบทอดกันมาแสนนาน
อืม
เออข้าจะให้เองเป็นสองอย่าง แต่เองต้องเอานี่ก่อน มันคือ
โอ้
ของธรรมดาธรรมดาอย่างทั่วไปนี่แหละ
โอ้สวยว่ะ สวยมาก
เออ
สวยมากเลยท่านขอบคุณมากครับ
เออเออ ขอบใจ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เออ
ไม่รู้ว่าทุกๆคนจะได้ยินตามที่เขาเล่าหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกทุกคนให้ อ่าได้ยินกันอย่าง แน่ชัดกันอีกครั้งหนึ่ง เขาว่ากันว่าตอนนี้สมิงนะครับคลั่งอาละวาดมากไม่น่านะผมกับลุงชัย
กุมาร กุมาร ไอ้กุมาร
ดูครับผมได้ของดีนะครับ นี่
มานี่
เขาว่าอาจจะไม่ได้มีค่าสำหรับใครนะครับแต่ว่าของพวกนี้มีค่าสำหรับเขานะเขาให้ผมนะครับทุกคน ดูครับ
มีอะไรเหรอลุง มานี่ไอ้กุมาร
โอ้โหเป็นเหลี่ยมแบบเหลี่ยมสวยมากๆเลยนะทุกคนเห็นชัดกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยใครวะ
มีอะไรเหรอลุง
เฮ้ย
เป็นบริวารที่ข้าปลุกเสกขึ้นมาเพิ่มไหม
ใคร เนี่ยนะ
มีนามว่ากุมาร
เขาชื่ออะไรอ่ะ
กุมารเป็นกุมาร กุมารเพชร
อ๋อ ลุงเรียกว่ากุมารแต่ว่าชื่อของเขาชื่ออะไรนะ
เพชร
เพชร อ๋อถึงว่าที่ลุงให้ผมมาคู่กับไอ้เจ้าเนี่ยนะ ที่มันเหมือนเพชรเนี่ยนะ
เออ เออ ข้าก็พร้อมรับใช้ เจ้าแล้ว
อ้าว
เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ยอ่ะ
ท่านจะให้เขาอยู่กับผมเลยเหรอ
เนี่ย ให้ กุมารเพชรตัวนี้ ไปดูแลชุดเจ้า มาตอนนี้เพราะมันมีเรื่องอันตรายมากมาย
อ๋อก็คือลุงให้ติดตัวผมเลยเหรอ โหขอบคุณมากครับ
ถ้าเอ็งไม่ได้ใช้งานมัน เอ็งก็เก็บไว้ใส่หินก่อนนั้น
อ๋อได้ครับ
เออ
แล้วนี้เขาจะไม่แหวงกลับมาทำร้ายผมใช่ไหม
ไม่มี เอ็งท่องนะโมสามจบ แค่นี้มันก็เข้าไปแล้ว ถ้าเอ็งต้องการใช้มัน
ได้
เอ็งก็ท่องนะโมสามจบ แค่นี้พอ ถ้ากลัวเอ็งจะท่องคาถาไม่ได้ ก็เลยเอาคาถาง่ายๆไปแทนก่อน
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
เออ
ไอ้หนุ่ม
กุมาร
เอ็งพร้อมจะไปกับพี่หรือยัง
พร้อมแล้ว ไป ดูแลเขาให้ดีๆด้วยล่ะ
ขอบคุณท่านมากอ๋อคือท่านเรียกผมมาครั้งนี้เพราะเหตุนี้เลยใช่ไหม
เออน่ะสิว่ากูข้าเป็นห่วงเอ็งไง
ขอบคุณมากมากครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวข้าจะเก็บมันไว้ในหินนี่เองแทน ท่องง่ายๆตามข้าก็พอ
ท้องท้องว่าอะไรนะครับ
นะโมสามจบก่อน และ อหังพันเตปะสังตัมมังพุติยามะ แค่นี้พอ
อืมได้ครับ แล้วก็ท่านจะเก็บไว้หินนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ก็เอาออกมา
เออ
ได้ครับได้ครับเอาไปไหนแล้ว
มันชอบซุกซ่อนหน่อยหนึ่งนะ
อ๋อเขาชอบซุกซนใช่ไหม
เออ
ได้ เดี๋ยวท่านทำพิธีเลยครับผมจะไม่ก่อกวนครับ
เอ็งใหญ่ข้าเก็บเลยไหม
เก็บเก็บไว้ใส่หินก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวว่าเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ
อหังวันเต สยามยัง อัญญามะ อยู่ที่ อยู่นู่นแล้ว ก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วย และดูแลนายคนใหม่ของเองให้ดีด้วย เข้าใจไหม เอ้า ไอ้หนุ่ม
ครับผม
มาเอาหรือว่า
อ๋อแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ก็มึงก็อยู่นี่ไง
อ้าวไวจัง
มึงยืนเบื่ออะไร
ผมคิดว่าทำพิธีนาน
มึงท่องตามแค่นี้ก็พอ ดูแลให้ดีด้วย ถ้าเอ็งดูแลไม่ดี ของมันจะเข้าตัวใส่มึง
ได้ครับ
อย่าให้อยู่กับของต่ำต่ำต่ำ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ ข้าก็จะไปแล้วล่ะ หมดธุระหน้าที่ของข้าแล้ว เออ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ได้ครับท่านขอให้โชคดีนะ โชคดีครับท่าน โอเคทุกคนตอนนี้ เขาแยกทางกับผมไปแล้วนะครับ นี่เป็นของที่เขาให้มาคู่กับ ไอ้ เจ้าเพชรนะครับนะเป็นเหมือนกุมารของเขาที่เขาปลูกเสกขึ้นมานะครับ ทุกคน ตัวนี้ดำเมี่ยมเลยนะครับ โอเคทุกคนผมจะลองเรียกเขาออกมาดูนะว่าเขาจะออกมาหรือเปล่านะครับเผื่อมีเหตุอะไร อ่าไว้ป้องกันผมระหว่างทางนะครับ ผมจะลองท่องในใจดูนะ ไอ้เพชร เจ้าเพชร
มีอะไรรับใช้ไหมครับ
โอ้ย มาไวทันควันเลยนี่หว่า เอ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดาเว้ย ไป
ผมพร้อมรับใช้
เอ็งไปข้างหน้านู้นเลย ข้างหน้านู้นเผื่อมีอันตรายอะไร ไปรอข้าด้านหน้านู้น โอ้เอ็งนี่มาไวทันควันว่ะ ข้านี่อย่างชอบเอ็งเลยว่ะ เอ็งลองตรวจสอบให้หน่อยว่าที่นี่มีอันตรายหรือเปล่ามีใครจ้องจะทำร้ายข้าหรือเปล่า เอ็งลองตรวจสอบสิ
ไม่มีอะไรเลยครับ
โอเคไม่ดีไม่มีก็ดี ไปงั้นเอ็งเดินนำข้าเลย โอเคครับทุกคน โชคดีเหมือนกันนะผมได้ของดีไม่ว่านะครับได้คนมาดูแลอีกนะครับ นี่ผมสัญญาผมจะดูแลมันอย่างดีนะครับไอ้นี่ เจ้าเพชรเอ้ย ลูก เอ็งระวังให้ดีนะ ถ้าเกิดมีอะไรเอ็งก็บอกบอกได้เลยเข้าใจไหม เสียงกบ จะร้องดังใต้ถุนน่าจะดังจากใต้ถุนนี่นะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ มีน้ำไหลลงมา เพชร เอ็งมานี่ก่อนสิ นั่งลงนั่งลง เอ็งคิดว่าถ้าเกิดว่าข้ากลับบ้านเวลานี้ข้าจะเกิดอันตรายหรือเปล่าในวันนี้
ถ้ามีหนูดูแลเอง
อ๋อถ้ามีเองพร้อมเลยใช่ไหม เองไม่หนีใช่ไหม ฮะ ได้เลยข้าจะรอดูเอง แล้วเอง แล้วเองกินอะไรเป็นอาหารหรือหรือว่าเองไม่ได้กินอะไรเลย ข้าต้องเตรียมอะไรให้เองไหมอย่างเช่นน้ำแดงหรืออะไรพวกเนี้ยมีไหม
น้ำแดงก็พอแล้ว
น้ำแดง ได้ได้ได้เดี๋ยวข้าหามาให้แล้วกันนะ โอเคทุกคนผมก็ลองถามของกินของอะไรให้มันนะครับเผื่อว่าเขาจะหิวเขาอะไรนะครับเดี๋ยว มาครั้งหน้ายังไงผมจะได้จัดการเตรียมอะไรให้เขากินนะครับ เพชร เดี๋ยวข้าหามาให้กินนะถ้างั้นอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันละเดี๋ยวจะข้ามเอา ทุกทุกคนคลิปวิดีโอนี้ผมกับเพชรนะครับขอลากันไปก่อนนะครับจะต้องรีบเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ